ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ นี่คือน้องเมตตานะคะ เป็นลูกสาวคนโตของหญิงเองนะคะ อายุ7 ปีแล้วนะคะ เป็นเพศเมียนะคะ <laughs> ร้องเสียงดังอยากกินค่ะ เก่งมาก เก่งมาก ลูกสาวคนโตของหนูเองนะคะ พี่ๆท่านใดอยากมาเที่ยวหาน้องเมตตามาหาได้นะคะ ที่หมู่บ้านช้าง จังหวัดสุรินทร์นะคะเอาลองอีกลองอีก <laughs> อยากกินมาก หิว หนูชอบกินแตงโมชอบกินกล้วยแล้วชอบกินผลไม้ อ้อยสับปะรดนะคะ พี่ๆเอาร้องเลย เสียงสวัสดีค่ะก่อน เก่งมากเลยนะคะ บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อน ขอบคุณค่ะก่อน เสียงไว้เสียงเร็ว เสียง เสียง <laughs> อ่ะเต้นให้ดูหน่อยเร็ว เต้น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  เต้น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 แค่นี้เอง เต้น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 
ขาดิเต้น
เต้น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  เอ๊ อ่ะเต้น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 
เต้นแล้วเต้น ยกขาแล้ว
เต้นเต้น
เต้นแล้วเต้นไปเออโยกไป
เต้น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 โยกเข้าไป
เต้นไป
โอ้แค่นี้เอง
เดี๋ยว
<laughs> โอเค